จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ทำให้การคัดกรองผู้ติดเชื้อไม่สามารถทำได้โดยง่าย ด้วยเทคนิคการวินิจฉัยโรคทั่วไป แต่ต้องใช้การตรวจวินิจฉัยด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ใช้ในการตรวจยืนยันทางการแพทย์ ซึ่งต้องใช้เครื่องมือที่มีราคาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการค่อนข้างสูง และใช้เวลานานหลายชั่วโมง จึงจะทราบผลการตรวจว่าเป็น Positive หรือ Negative ด้วยเหตุนี้ ทีม Biotech Startup จากมหาวิทยาลัยมหิดล ภายใต้การร่วมบ่มเพาะของศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จึงได้คิดค้นชุดทดสอบ Colorimetric อาร์ ที แลม หรือชุดตรวจ Synotic COVID Detection Kit ขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการตรวจสอบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงจากสารคัดหลั่งหลังโพรงจมูก รู้ผลไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเราได้โจทย์นะครับจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีว่าอยากได้ชุดทดสอบแบบเร็วสำหรับตรวจ ซาโควี ทู นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือในการตรวจ ซาโควี ทู เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เทคนิคมาตรฐานคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ต้องเอ่อมีราคาแพงนะครับ แล้วก็ มันการกระจายตัวไปใช้ตามต่างจังหวัดตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยมัน ทำได้ยากเนื่องจากมันมีราคาสูงอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะใช้เครื่องเทคนิคง่ายๆที่สามารถไปใช้ on-site implement ในต่างจังหวัดได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการตัวนี้ครับที่ว่าอยากจะให้มีชุดทดสอบในราคาถูก แล้วก็สามารถกระจายตัวได้เพื่อเอาไปควบคุมการระบาดได้ดีขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับ
สำหรับชุดตรวจ อาร์ ที แลม เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ได้รับความร่วมมือกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พัฒนาชุดการตรวจสอบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยอาศัยกระบวนการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อซาร์โควีทูที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า แบบเร็ว ที่ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงก็จะทราบผล โดยสามารถอ่านผลได้ด้วยตาเปล่าจากสีของสารละลายที่เปลี่ยนไป โดยสารละลายจะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเหลืองเมื่อตรวจพบเชื้อหากตรวจไม่พบสารละลายก็จะเป็นสีชมพูเช่นเดิม
ผลิตภัณฑ์ที่เราเสนอในวันนี้ครับก็คือชื่อ Xenostic COVID สิบเก้า Detection Kit นะครับก็เป็นชุดทดสอบแบบเร็วในการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส ซาโควี ทู นะครับที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยชุดทดสอบตัวนี้ก็จะใช้ในการทดสอบหาสารพันธุกรรมของเชื้อ ซาโควี ทู ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับโดยดูการเปลี่ยนสีของตัวน้ำยานะครับโดยถ้าผลการทดสอบเป็น บวกก็จะให้ผลการทดสอบจากสีชมพูจะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเป็นลบเนี่ยก็คือจากสีชมพูก็ยังจะคงปรากฏเป็นสีชมพูอยู่ในในในสารละลาย
อย่างไรก็ตามการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีความรวดเร็วและแม่นยำก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในขณะนี้ เพราะหากทราบผลได้เร็วและแม่นยำแล้ว จะทำให้ผู้ที่ติดเชื้อได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้น และเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้อย่างทันท่วงที สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล